โอเคสวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในรายการวายเกมทีวเหมือนเดิมนะครับผมเอกตอนนี้เราก็อยู่ในเกมอะไรวะเฮโลนะครับผมโอเคแม่ก็เหมือนเฮลโลเลย ใช่ตอนนี้เราก็อยู่ในตู้อบปวะอิเยี่ยบูดีอะไรรีบปล่อยกูไปดิอิสว์เอ้ยอ๋อมันกำลังเพิ่มพลังให้เรานี่ยครับผมเย่เกิดอีเย่ตัวทีเขียวด้วย เย้กูอิกูเป็นอิสระแล้วโอเคสามารถเปิดไฟได้ครับพ่องตายโอเคมาแรกๆมันจะเหมือนให้ทดสอบนะครับผมมายืนตรงจุดตรงนี้โอเคให้ทำทียอะไรโอเคให้เรา แค่นี้เองคิดว oh, ่าก okay. ูโ <nou> ง่เหรอกูไม่มีปืนห่อโอเคอีกรอบเฮ้ยมันขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นโอ้ยยากยากโอเคแป๊บหนึ่ง ต้องปรับเมาส์เนี่ยผมมันขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นเยอะโอเคเอาเฮียกูทำไรเนี่ยกูทำร้ายโอเค โอเคครบตอนนี้เราก็จะมาเพิ่มพลังชุดเกาะนะผมเรายัางไม่มีพลังชุดเกาะเลยเอาดีวะโอเคขยับไม่ได้แล้วเย้เ yeah. พิ่มพลังชุดเกาะแล้วเอาไร่ right. Shield read is fully charged เยสเอาเฮียทำไมพลังชุดเกาะหมด อ๋อโอเคเพิ่มใหม่โอเคเต็มเลยนะครับผมมันมีคนกำกับสั่งเราอยู่บนนู้นโอ้ยเฮียโดดโคตรสูงเลยโอ้โอเคข้างบนจะมีตัวตัวตัวเฮียผมมานะครับผมโอเคปิวปิวปิวที่นี่ตาย นี่ครับตอนนี้ยังไม่มีปืนเราต้องไปบูก๊ก่อนเอ้ยเรายังบู๊ไม่ได้ดิยังไม่มีปืนเลยโอเคที่นี่ตายเนี่ยไปทางนี้เอาทางไหนวะประตูป,ปอยเอยโอโฮ้ยโอ้โหมืดจุงเบย เฮ้ยมึงไม่สู้ก็ปืนมาให้กูมาโอเคช่วงนี้วิ่งหนีอย่างเดียวนะผมไม่มีปืนเอาพอทางนี้โอ้ยเหี้ยตกใจตกใจไปเลยเหี้ยไม่มีปืนนะครับต้องวิ่งอย่างเดียวเอ้ยติดกูวิ่งก็แลวโอเคเดี๋ยวพวกมึงรอก่อนเดี๋ยวกูหาปืนก่อนเห้ยลบไปพวก ไปดิก <music Brothers> okay, ูรู้แล้วโอเคขอบใจมากครับตรงนี้ก็มีผู้บาดเจ็บเต็มเลยนะครับผมอี่ตายแล้วนี่รอกูด้วยโอเคคุ้มกันคุ้มกันคุ้มกันกูตอนนี้มันจะพาเราไปเอาปืนนะครับผมได้ทำไมมึงไม่ให้ปืนมึงมาวะเฮเยเยอพอมึง โอเคคาสินเยอะแม่งเหมือนคนขับมอไซค์เลยวะโอเคนะครับถ้าได้ยินเสียงตัวอะไรก็ขอขอไปด้วยเนี่ยเพื่อนแม่งมานอนบ้านเนี่ยอย่าไปฟังนะครับเรามาต่อครับฟังเรื่อยๆนะครับผมเออไม่ไม่มีซับว่ะเย้ Report! It must have been one of their boarding parties. i guess an antimatter charge. Captain, the cannon it is offline! Captain, the cannon is Alright then. I'm initiating Cold Protocol Article 2. We're abandoning the auto. That means you too, Cortana. While you do what? Go down with the ship? In a I don't keep it loaded, son. You'll have to find out. ฉันอยากบู๊แล้วนะพี่ชายโอเคทางไหนวะทางนี้มั้งเอ้ยย่ได้ปืนแล้วมาเอ้ยี้ยแบงแบงแบงไอ้พวกกัโพอเต็มเลยเย่ได้ปืนก่อนเลยเว้ยปปเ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 เปโอ้ยยันเราถึงหมดไวเหลือเกินนีนะครับเรามาช่วยพวกนี้นะครับดีนะที่เรามีพวก ไหนวะเอามาทางตันใช่ไหมดีมากเอาทางไหนวะอ๋อดูนี่ไงโอ้เอาไปไหนหมดแล้ววะเลยเนี่ยพวกมึงยิงตายหมดแล้วเหรอโอ้ยนี่ไงโอ้เยอะเยอะเขีน <Okay, S 2> พวกต่างดาวนะผม มังกาเอ้ยเฮียเฮียวิ่งตามตูดกูเลยอะไรวะอ๋อกด e เป็นลูกกระสุนกดถับเปลี่ยนปืนนะครับผมใส่ทางนี้มั้งเปิดทำไมเงียบเงาเหลือเกินเย็ดตายหาซะเฮ้ยเจอพวกแล้วเว้ยเฮ้ยสวัสนี้พวก เวอร์เตอร์เฮลไปทางไหนต่อวะทางนี้แล้วกันตามกูมาเย่อเ่อมึงมโอเคไอกาเอ้ายัไม่ตายแบ่งแบ่งงแบอ้ย้ยเคาะกระโหลกเฮียโดนทุบเคากะโหลกแม่งเลยิปืนคากะโหลกทีเดียวตายเคเข้ามานนี้จะมีพลังพลังวะ เราได้พลังมานะผมทำไมต้องรอกูต้องให้ทำไมต้องให้กูไปก่อนด้วยเนี่เฮ้ยเรือเปิดไฟวัดดีพวกเกมนี้เปลี่ยนลูกบอลสวนช้าชิบหายเลนนีนี่นี่ไงล่ะกูอยู่นี่ โอ้โหโอ๋อเราเข้าด้านหลังมาดิโอยกระตุก่ะตายอ,อีกทีเถอ่โอเคลูกกรมันมี400กว่าไม่ต้องกลัวนะครับผม <c oughs> ทำไมพวกมึงไม่มาช่วยกูเลย <c oughs> โอเค อ้าวพวกแย่ yeah. เราไปช่วยพวกกันนี่แลนี่นี่ไงล่ะเอ้ยพวกนี้มันกากเฮ้ยเฮียเ <Yeah. S 2> พืพ่อนกากเพื่อนควรตีนจริงไงนี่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 เ okay. แบบ๊ะแเบบ๊ะแเบบ๊ะแเบบ๊ะเบโอเคตอนนี้เราใช้ระเบิดไม่ได้นะผมยัง <c oughs> ไม่มีระเบิดด้วย โอเคเนื้กกระสุนไม่ได้แล้วปืนสั้นบางดีกว่าโอเคเปิดไฟเปิดไฟกดตัวคิวนะครับผม <pouquinho. S 1> เย้เฮ้ยมาแล้วแบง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 ตายอยากชิบหายไอ้พวกนี้กากยยิงนัดเดียวตายนะผม โอ้มาเรียงตัวเลยเฮ้ยอะไรอะไรโอ้ยยังวิ่งมาเลยคอกะโหลกไปทีนึงโอเครับครับเกิดรับปอยโอเคทางนี้มีอะไรป่ะวะไฟฉายเรามีวันแบตหมดนะครับผมโอ้โอเคแม่งกระตุกวะโอเคนะแป๊บนึงครับโอเคไปต่อ อย่าวิ่งวนอยู่วะโอ้กระโหลสูญหมดเหี้ยตัวข้างล่างก็เต็มเลยเอ้อโอ้โหไม่ได้นะปืนกลดีกว่าเยอะอะไรสัตว์โอ้เสียมึงต้องโดนเอาปืนเขากะโหลกต้องโดนไอ้เยี่ยไม่โดนโอ้อ้าวพ่ออ้าวพ่องเฉียดตายหาล โอ no <people> <from> ้ยเลยเยอะเลยไงล่ะอะไรมีแค่นี้เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องออกไปจากยานนี้นะครับเพราะยานมันใกล้ตกแล้วนะครับเพราะมีไอ้พวกเคี้ยวพวกนี้มาถล่มนะครับเฮียยิงตัวใหญ่ก่อนเลยแบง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 โอ้เฮ้ยโดนอะไรวะ ยิงเพื่อนกันเองเนี่ยบนที่อะไรโอ้ยกระสุนลเซนซีนัทโอ้มืดอีกแล้วอ่ะเฮ้ยพยาบาลเก็บอะไรวะเนี่ยโอ้พยาบาลเก็บไม่ได้พลังเต็มอยู่พวกมึงโอ้ยกระตุ้ย

มีทางให้เราไปต่อเหมือนมันยังเงียบเช่นนี้นี่ไโอ้ยทางนี้ก็ล็อกนะโอเคมีทางเดียวที่ไม่ล็อกมีคอยไม้พวกเนี่ยตรงนี้กด F เยอะอะไรสักอย่างนะโง่โอ้โง่อังกฤษ วัดดีพวกโอ้โหเยอะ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 ชิบหายลูกกระสุนหมดแมทติกลบแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้กระสุนแม่งผ่าน้าเฮียตายยากเว้ยพวกตัวตีฟ้าเนี่ยมาแบ่ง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 ตายหาโอเคผ่านยังอ่ะโอ้ยัง กูกดะไรไปเนี่ยโอ้ยเฮี้ยข้างล่างเต็มเลยมาโอ้เห็นไกลๆเลยเนี่ยแบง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 โอเคระเบิดตายหาโอ้เยอะเยอะเยอะโอ้ยเี้ยยิงระเบิดตั้งแต่แรกก็จบแล้วขอยิงรอบโอเค เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาเอาทางไหนวะทางไหนวะชิบหายแล้วไม่ใช่ทางนี้เพระวะกูโดดข้ามไปหรือว่าอะไร ูจะโดดข้าไปได้ไงอะโอเคไม่ใช่ทางนี้แล้วล่ะแล้มันก็มีอยู่ทางเดียวไม่ใช่เหรอวะกดกดอะไรไม่ได้เลยนะผมโอ้โหแชทโอเคงงแแล้วไปทางไหนวะเนี่ย อ้อนี่เปล่าวะชาร์จเลยโอ้โง่ชิหายอุยมึงมายืนอะไรอยู่คนเดียวโอ้สองตัวนี่หว่ากูมีปืนนะเว้ยโอเคตรงนี้ต้องใส่ต้องบูเลยล่ะเปิดประตูมาโอเคเราเจอพวกเราแล้วพวกเรามาเลยเว้ยเย่เจอพวกกูดีใจ โอ้กระโดดโคตรสูงเลยโอ้ยกระตุกวะ่ะขออภัยด้วยนะครับผมตรงนี้มันกระตุกมีอีกไหมโอ้เยอะเลยเฮ้ยปืนกลน,นี้รู้สึกจะสาดมากและเปลี่ยนลูกกรชาโคตรนี่ต้องใช้ความท้าทายขอยงเรานะครับใช้ปืนสั้นพอแบกแบกแบก แบกเอาหายเชื่อมแวบไปแว็บมาวะเฮ้ยเฮ้ยฮิโอ้โห <_ EN> <_ EN> มาโผล่ข้างหลังกูได้ยินกูได้ยินกูได้ยินเอาปืนกระแทกหงวะโอ้ไม่ตายโกรธโกรธไอ้สัตว์โกรธแบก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 ไอ้ตัวแดงนี่โหดนะครับยิงตายยากมากแล้วแม่งหลบได้ ยิงพวกตัวเล็กก่อนว้ายิงกูไม่โดนออกมาดิกูเห็นแขนมึงเคไม่ได้แล้วต้องใช้ปืนก่อนแล้วล่ละไม่งั้นมันไม่ตายเอ้าไม่ตายอีกโกรธไอ้สัตว์เอาวิ่งเข้ามาเอามาดิไอ้ก,กากเลยโอ้ยคีรเบิร์ โอเครู้สึกจะผ่านเลยนะผมเย่เทโคดโอ,โอ,โอ,โอ้ดาแรกเหนื่อยชิบหายเลยงานงางของเราก็จะไปดาวดวงหนึง่งเหมือนดาวฐานของแม่งเหมืมอนกันนี่เป็นพวกเดียวกับพวกซูเปอร์ไายาววันนี้ยแม่งมีอะไรติดติดตาเหมือนกันเลย ไปไหนวะอะไรนี้มันคืออะไรวะเนี่ยวงแหวนอะไรวะเนี่ยโวดใหญ่เลยคุตายเนี่ยชีรีฟังคำนั่นดิเยอะโอเคนะครับยานเราถูกถล่มเรียบร้อยแล้วบอกพวกเราไม่รอดแน่นะผมโอเคก็ตกไปดาวดวงหนึ่งครับ จ e ดีไ e ถ้าผมยังม the ีนิ้วมือนิ้วมือจะต้องข้ามกันใช่เลยตายไหมเพลงโคตรอลังการโอเคอะไรวะเนี่ยเอาเลต์คาวบอยอะไรคาวบอยวะนี่นี่คือยานเราที่ล่วงมาเมื่อกี้นะครับผมเคปีกหลุดไป มีระเบิดฮู้เรียบร้อยตายหา่า Chief Chief can you hear me เย a เรารอดนะครับ Are y o u a l l r i g h t Can you move อยู่ไหนนี่อโอเคนี่คือดาวมันมั่งโอ้สวยจุงเบยโอ้ยนี่ของวงแหวนดีนะวงแหวนแม่งใหญ่ชิบหายพวก โอเคตายห่างหมดเลยนะครับผมเป็นไปได้ยังไงที่กูรอดอยู่คนเดียวเนี่ยโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวตัดขอต,อตัดตรงนี้ดีกว่า,ญญานะครับผมโอเคออญญถ้าเสียงมันเบอๆไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะง่วงจุงง่วงมากแย่ก็ติดตามชมไวาเกมทีวีได้ที่เดิมนะครับผมโอเคไม่รู้ว่าที่ไหนโอเค Yeah, bye. to de Hey kids, do I have your attention? I know the way you have been living. i so reckless tragedy endless. Welcome to the family. Hey, that's something to say. Only time will off to your vision. Never in question, lethal injection. Welcome to the family.